ครับสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับผมซอนครับ
ชีฟครับชอบเตะบอล
อะไรนะ
ชีฟ
เชฟ
ยิบยิบ
สวัสดีครับผมยิปวรวัฒน์ฮะ รู้ไหมว่าวันนี้จะต้องเล่นเกม
ไม่รู้
ตกลงเป็นเกมอะไรครับวันนี้เล่นกัน
วันนี้เป็นเกมทายคำเชฟถ้าใครตอบผิดเนี่ยจะโดนลงโทษ
ฮะน้ำไอ้นี่เหรอ
นี่นี่เห็นไหมใส่แว่นวันนี้มีความรู้ตอบถูกแน่นอน
อันนี้ที่
ถ้าเกิดตอบผิดอ่ะคนแพ้โดนอะไรบ้าง
เนี่ยเชฟเห็นตรงซ้ายมืออ่ามือขวามือของเชฟไหม
ของดีเลย
ใช่นั่นแหละของดีเนี่ยจะต้องกินในเนี่ยคนแพ้ เดี๋ยวนี้เชฟเราจะมาเล่นเกมใบ้คำกันที่เราจะแบ่งกันก็คือทีมละสองคนหนึ่งทีมนะครับจะเป็นคนที่วาดอีกทีมหนึ่งวาด
ครับ ให้อีกทีมหนึ่งทาย
ใช่จะมีคำนะครับนั่นก็คือ นี่นะครับอยู่ในกระดาษนี่เลย
แผ่นหนึ่งและแผ่นสองโดยเราจะเตรียมคำไว้ก่อนเลยนะครับแผ่นหนึ่งก็จะเป็นของทีมที่หนึ่งแล้วก็แผ่นสองก็จะเป็นทีมของที่สอง
คือ เราทั้งสองทีมไม่รู้นะฮะเราให้ทีมงานเราเขียนเอาไว้นะฮะใช่เชฟกติกา
เขียนเอาไว้ ว่า ก็คือให้ตัวแทนจากทีมหนึ่งวาดใช่ไหมแล้วเราอีกตัวแทนอีกสองทั้งสองคนจากอีกทีมหนึ่งเนี่ยเป็นคนทาย
อ่า อืม ครับ
แล้วทายให้ตรงกับคำใบ้ที่อยู่ในในกระดาษแผ่นนี้
อืม
ถ้าทายถูกมันจะมีประมาณห้าข้อห้าข้อยังมีเขียนไว้
อืม ใช่
ได้คะแนนเยอะกว่าทีมไหนเยอะคะแนนเยอะกว่าก็รอดไปทีมไหนคะแนนน้อยกว่าก็โดนไอ้
อืม
ฮะ
นี่
น้ำไอ้นี่เหรอ
โดนน้ำนางคอย
นางคอยทำนะฮะใช่โดยใส่แก้วนี้
โอเคนะ อ่าฮะเราจะลุยเลย
งั้นไปเริ่มกันฮะ ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งทีมกันนะครับโดยการความหมายความหมายใช่ไหม
ความหงายความหงายหงายความความ
เอ่อความหมายจะเป็นสี่คนนะครับผู้เล่นสี่คนนะครับมีผมมีอิฟมีซอนแล้วก็มีเชฟนะฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับเอา
พร้อมแล้วเริ่มเนี่ยความหายหาย โอเคฮะนะครับผมกับซอนนะครับทีมเดียวกันแล้วก็อิฟกับเชฟนะฮะ
รู้เรื่อง
เดี๋ยวเรามาเล่นกันฮะโอเคครับผมพร้อมตลอดฮะ
กติกาเสริมคือ
ว่า
วาดมือที่ไม่ถนัด
กติกาเสริมก็คือวาดมือที่ไม่ถนัดโอเคครับภาพแรกนะฮะ ทีมผม
อ๋อ
อะไร รูปปากปากอ่าปาก
ปาก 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 ปาก
ปาก
ตาตาตา
ปาก มีหนวดด้วย มีหนวดด้วยมีหนวดด้วย อะไรวะ อะไร
ไก่
ปากไก่ปากกา
โอ้
ถูกไหม
ถูกครับถูกถูกครับเลย
ถูกถูกถูก คะแนนแล้วหนึ่งคะแนนแล้ว
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนที่สอง
อันที่สอง อะไรวะ ตั้งใจมากทุกคน
หลอด หลอด
หลอดเลย เอ๊ะ
หลอดไฟ
โอเคหลอดไฟโอ้เก่ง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 
โอ้
ใช่ได้ไหม
เอ้ยใหญ่เลยนะ
คำที่สาม สองคะแนนเลยทุกคน หนอน ไก่ อะไรวะ ทุเรียน ควาย
นอน
งัว งัวไหม มีเขาด้วย งัว งัวชน
นะ
งัวชนนะถูกไหม
ถูกครับ
สามแล้วทุกคน
เรียบร้อยเลยครับนี่
ไข่ดาว
ลูกดอก
เรียบร้อยเลยครับนี่
อะไรวะ ตาแมว อะไรวะ
อืม
ลูกดอก
ทำอะไรนะเมื่อกี้
อะไรวะ
โอเค แล้วก็
อะไร รักนะ
ดอกอะไรนะ
อะไรวะ
ให้เวลาสามสิบวิครับ
โอ้
อ๋อ อ๋ออะไรอะ
สิบวิผ่านไป
ตา
ธนู
หัวใจ
ยังไม่ใช่
อะไรวะ
ยี่สิบวิ
ลองใจ
อืม
ตรงใจ
เฮ้ยช่วยๆกันหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เอาไหม
ยี่สิบห้า
รักนะรักนะไม่เอา
สี่
รักนะ รอรอรัก
สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่งโอ้คำนี้ผิดนะครับถ่ายไม่ได้เฉลยคือ
ยางรถ เกี่ยวรักหน้าพี่เกลา
เนี่ยชี้ที่ยางแล้วก็นี่เราเขียนว่ารักนะแล้วก็เราลบ
อันนี้ยากอะ
ยางยางที่ล้อรถนี่ โอเคครับตอนนี้ได้ไปสามข้อเลยนะ
อ่า
โอเคข้อสุดท้ายครับนี่อ่า
สี่ห้า
ข้อที่ห้าใช่ไหม
สามข้อก็ยังดีฮะ
ออกได้ลาว
อะไรมา มะ
ต้นเปล่า
มะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวอ่อน มะพร้าวลูกลูกตก มะพร้าวลูกตก อะไรวะ มะพร้าว ส้มโอเจโยโหยิว อะไรอะต้น
ขั้นมะพร้าว
ขันมะพร้าวขูดมะพร้าว อะไรมีคนด้วย ลงบันได ตก
ลง
ตกมะพร้าว ลงอ่า
ตกต้นมะพร้าว
สองคำใช่ไหมสองคำ
สองคำครับสองพยางค์
อ่า ตกมีลูกศรตกตกมะพร้าว ใบหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถูกแล้ว
ตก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 
แล้วก็เนี่ยมันมันเนี่ยมันมันตามรูปกันนี่
ลงมะพร้าวลงลูกมะพร้าวลง
เวลาสามสิบวิ
มะพร้าวตก
สามพยางค์
ลงสามพยางค์นะ
อืม
ลงลงมะพร้าวลงขึ้นมาลง
ลงมาเลย
อะไรวะ
สิบวิผ่านไป
ไก่ลง
อืม
ลงกันมะพร้าว
อ่าไม่ใช่
อ่า
เฮ้ยคิดหน่อยคิดหน่อย ยี่สิบวิ เนี่ยมันโอ้ย
เออ
ขั้นมะพร้าว
มันเกินง่ายดิ
ตามลุงนนท์ตามลุงนนท์ดิตามลุงนนท์ดิ
ห้า สี่ สาม
ตกลูกมะพร้าวมะพร้าวตกลูก
สอง
เอายอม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 
หนึ่งอึดยอม ตกลงอ่ะถูกแล้ว
อ่า
ภาษาอังกฤษตกลงคือ
โอเค
อ่าโอเค นี่นี่ตกนี่ลงเห็นไหมโอเค โอ้ไม่คิดเลยไม่ผ่านไม่ผ่านได้ไป สามคะแนน
โอเค
ทีมนี้ได้สามตบมือตบมือเฮ้ย
เย้ได้สามคะแนนทุกคนเดี๋ยวมาดู ทีมต่อไปนะว่าเป็นยังไงพร้อมไหมทุกคน
พร้อมครับพร้อมพร้อม
พร้อมมานั่งเลยฮะ
เอาเร็วๆหน่อยพร้อมแล้ว
มาใกล้เลย
เอาเขียนสิ
ปากกาอะไรนะ
การดูการดู
โอเคพร้อมยัง
วาดสิ มือมือซ้ายมือซ้ายเฮ้ยเฮ้ยมือซ้ายวาดมือซ้าย
การ
เออ
เฮ้ยจะจะโกงนี่หว่าพร้อมครับพร้อมเอาเลยครับ
พร้อมพร้อมยัง มันยากนะทุกคนไม่ได้
เออมาเลย
โอเค อ่า อ่ะ อ่ะ อ่ะ
หมอ
อ่ะ อ่ะ
กี่พยางค์ครับ
สองพยางค์ครับ
โมฟัน
หมอตาอ่า หมอตาตรวจตานี่ตรวจตา
ตาหมอ
วัด วัดตา
ไม่ใช่ฮะ
อะไรวะ
ไม่ใช่ติ๊กตอกติ๊กตอกจับเวลาอยู่นะฮะ
อ่า ตรวจตาวัดตาอ่า
ติ๊กตอกติ๊กตอก
หมอตาอะไรวะอะไรอะไรวะ อืม
หมอตาบอ
ไม่ใช่ดิ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
มันที่วัดฟังฟังตาเลยวะ
ไม่ได้แน่นอนนะทุกคน
ตาวัดตา วัดตาวัดสายตาอืมวัดสายตาประกอบแว่น
ประกอบ ไม่ใช่ฮะ อีกสิบวินาทีฮะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
ไม่ได้เลยครับนี่โอ
สี่
ไม่ได้ครับไม่ได้
้
สาม สอง หนึ่งศูนย์โอเคครับผม
ครับเฉลยคือ
เฉลยก็คือหมอดูนะฮะ
โอ้หมอดูไอ้นี่ ไม่เอาหมอดูแบบนี้ดิลูก ดูมันต้องให้เห็น
ไอ้นี่ตาไง
ปฏิกิริยาดิโอ้ตายแล้วตายแล้ว
ก็ตาก็ต้องดูตาต้องดูเออโอเคต่อไป
อ๋อโอเคโอเค
คำใบ้ที่สองนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโชว์อย่าโชว์อย่าโชว์
เราต่อให้เราต่อให้
คำใบ้ที่สอง
เราต่อให้
คำใบ้ที่สองนะทุกคนนี่เลยไอ้ใครเขียนนี่คำนี้ โอเคผมเข้าใจแล้วไม่รู้ใครเขียนคำนี้โอเคมา อ่า โอเค สามพยางค์นะครับ
โอ้สามไปเลยเห็นว่าตกลงกันสองไม่ใช่เหรอ
คนเขียนมาให้สามพยางค์ครับ
โทรศัพท์ไม่ใช่ มันโทรศัพท์นี่ ฮะ ไม่ใช่เหรอมือถืออะไร โทรไม่รับ
เนี่ยชัดดิ
อะไรวะ
เสร็จแล้ว
ฮะโทรสี่เหลี่ยมโทรอะไรวะ
อ่ะไปอีก ไอ้ติงตีตีติงตี
อะไรนะ โทรกล่อง
ตีดิงดีดิง
โทรอะไรวะมือถือกล่อง มือถือเหลี่ยมอะไรวะ
ก็
นั่นนั่นคืออะไรวะนั่น
รู้
บ้านเออ
ฮะโทรศัพท์บ้านมือถือบ้าน
ปิดปิด ละหมา
มือถือ
โต
เอาจะไม่ละ
เล่นนี่รูปอะไรรูปเคอะไรวะเนี่ย โอ้พวกวันมือถือ
ตัวตัด
สัญญา
ฮะ
ตัวตัด
ถูกต้อง
โทรทัศน์ โอ้ยว่าว่าทีวีก็ได้นะ
เล่นไม้มากเลย
โอ้ย
อ่า
โทรทัศน์แม่เฮ้ยแม่นี่โทรทัศน์นะนี่โอ้ยโอ้คุณเอ้ย
จะตายเยอะเพื่อน
อ่า
โอเคคำต่อไปคะแนนแล้วหนึ่งคะแนนแล้วไอ้ยอมไม่ได้เว้ย
เดี๋ยว
ว่าตัวตัดก็
โอ้ลาบลาบลาบ
ต่อไป
คำต่อไปครับ
นะครับคำที่สามนะทุกคนนี่เลย โอเค มา กระดาษกระดาษ
เอากระดาษนี้ไปก็ได้กระดาษมีเยอะ
ขอกระดาษครับ
แต่ผู้สปอนเซอร์หลัก
เราบันเสร็จยัง
โอเคเอาพร้อม
โอเคพร้อมไหม
พร้อมครับ
มือซ้ายโคตรวาดยากครับทุกคน
ปลา
ปลาหมอ
ปลา
หมอปลา
หมอปลา ปลา ปลาอะไรวะ ปลา
หมอเรือ
กี่พยางค์นะ
สอง
สอง
ปลาใบเอ้ย
สองพยางค์ครับ
หมออะไรว่าหมอ
นั่นรูปอะไรวะนะ
หมอปลา
ปราสาท หรือ โอ้ ช่วยด้วย ปลาเผา ปลาเผา
ฮะ
ปลาเผาปลาย่าง
ผิด
อืม เป็นอะไรวะนั่นน่ะคุณวาดรูปได้ห่วยมากเลยคุณได้วิชาศิลปะได้กี่คะแนนเนี่ยได้เกรดเท่าไหร่เนี่ย ประยุทธ์
ผิด
<laughs> จังหวะนี้นึกคนอื่นไม่ออกจริงๆเอ่อ ปลาอะไรวะ
ปลา
ปลาใส
ปลาทูมือ
ผิด สองพยางค์สองพยางค์
ปลาปลาอะไรวะ เอ้ยปลาเหี้ยอะไรเนี่ย ปลา
อ่าปลา เอาอันนี้ใบคำหนึ่งเป็นเมน
อะไรอยู่ปลาตาย
ถูก
ปลาตายไหมเอ Thank you สำหรับคำใบ้มากนี่นี่ตายนี่นี่เพิ่งรู้นี่คำว่าตายนี่ก็เขียนเขาวาดแบบนี้นะวาดรูปคนนอนอยู่ก็ได้ โอ้ โอเคคำต่อไปเลยครับสองคะแนนแล้ว
ไม่ว่าเอนี่เดี๋ยวนี่
โอเค
ปลาตาย คำที่สี่
คำที่สี่ก่อนนะครับ โอเค
จะจะโกงผมแล้ว กลัวจะกลัวกลัวแพ้ไง
คำที่สี่ พร้อมยังเชฟ
ไม่พร้อมเท่าไหร่ผมกลัวคนวาดมากเลย คน
คุณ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 
ฮะคนมันทำอะไรวะ คนไปทางขวาอะไรวะ โอ้มีรูปยิ้มด้วย เออ กี่พยางค์นะสองใช่ไหม ยิบกี่พยางค์ครับ
อ่าสองพยางค์ครับ
คนพิการ คน อะไรวะคนดันเก้าอี้คนเดินไปหาเก้าอี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะน่ะ
ฮะ
ฮะ เดินแช่ เดินอะไรเก้าอี้วะ หลัก
มันเก้าอี้ไม้ไหม
ไม่รู้รูปอะไรด้วยดิ เออ
ไม้นี่
นี่รูปอะไรวะวาดรูปอะไรวะ โอ้เจ็บปวด เอ่อ
เก้าอี้เนาะ
ฮะ
เก้าอี้
โต
ผลักฮะ
โต
เก้าอี้
เก้าอี้แล้ว
เก้า
โอ้นี่เก้าแล้วเบอร์ก็ก็ตอบเก้าอี้ไปแล้วนี่มีเก้าอี้อยู่ในนั้นด้วยเบอร์ โอ้ยเก้าอี้
เบอร์กับเบอร์เบอร์
เสมอแล้วเสมอแล้วเร็วๆคำสุดท้ายข้อสุดท้าย
เอ้นี่นี่ เอ้ย
ข้อนี้ถ้าตอบถูกได้คะแนนเลย
ก็เครื่องรวน
รูปต่อไปข้อที่ห้าเร็วข้อนี้ตอบถูกชนะแล้ว
โอเค
นาเรียเบอร์ ดวงอาทิตย์เลยเนี่ย
ดวงอาทิตย์
ไหนวะฮะฮะ ป่าตาลีต้นไม้
ป่า ป่า
นี่นะทุกคนคำใบสุดท้าย
ไหนวะ
คำใบที่ห้านะ อะไรวะ
ต้นมี
ป่ายุทธอีกแล้ว
ถึงกัน
อะไรวะ ป่ารัก หัวใจไหมวะนะ ฮะ
ถึงกับงงกันเลยทีเดียว
โอ้
สุดท้ายนี้ครับ
อะไรกันเนี่ย
สองสองพยางค์สองพยางค์
โอ้ยิงวัดยิงงงวะ ยิงวัดเลย โอ้ย เอาแล้ว ให้ตายเถอะ
เอาเดี๋ยวเลย
อืม
เอา อันนี้อันนี้นะ
เอาจุดมือกันนะวะ
อ่ะ
ตึบเลยครับตึบเลย
อันนี้เสร็จแล้วนะว่าเสร็จแล้วนะ ว่าอะไรวะ
ถ้าคุณเอาผมถามคุณถ้าคุณไม่รู้คำใบ้คุณตอบถูกไหม
ไม่รู้
<laughs> ดูดูดู
อ่ะ
อ่า
อันนี้อ่ะให้ดูไกลแบบใกล้ๆเลย อ่า
อะไรวะ
กับไหน
รู้ไหม นี่ดูคนวาดก่อน
โอ้
กับดักเลย
ปลาย่าง ปลา
ประยุทธ์
ประยุทธ์อีกแล้วทำไมชอบประยุทธ์จังเลย อะไรวะ
ประยุทธ์อีกแล้ว
มันมีตรงนี้ นี่คืออะไรวะ
เรื่องเรื่องมวนกัน
นี่นี่คืออะไรวะ
ถึงนี่กัน
โอ้ออกนอกเหนือเหนือความคาดหมายมากเลยครับที่คุณไปมาเนี่ยผมไม่รู้ไปถึงไหนเลย
ตอบไม่ได้ครับเชื่อผม
โอ้ยปวดแสบปวดร้อนเจ็บเหลือเกิน
เอา
ไปกี่วิ
จับเวลาได้นะครับ
ยอมครับคำนี้ ผม
สิบ
ไม่รู้จะตอบอะไรจริงๆคิดไม่ออก
เก้า แปด หกใบใบก็หน่อยไหมเอาใบก็หน่อยใบก็หน่อย
ไม่ไม่อยู่ในโลกนี้
ฮะ
ไม่อยู่ในโลกนี้อยู่ในโลกหน้า
ดาวเทียม ดาวเทียมไหม
ได้
ดาวเทียมให้ตายแต่ดาวเทียมอยากจะร้องไห้ ดาวเทียม ว่าได้มีหัวใจด้วย
เออ
อุกกาบาตเรือดีโลกไอ้โลกไอ้ดาวเทียมอยู่ข้างนอก
ชนะแล้วโอ้
โอเค
โอเคชนะแล้วเรียบร้อยครับ
โอเคฮะก็เท่ากันไหมเสมอไหมอ่ะ
ผมแพ้
น่ะน่ะน่ะ
ผมชนะสิผมได้สี่ข้อคุณแพ้โดนลงโทษด้วยนี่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 มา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 นั่งมานั่งมานั่ง
นะ
โอเคครับนี่ครับบทลงโทษสำหรับคนที่แพ้ เขย่าก่อน ของมันดีครับของดี ผมรอวันนี้มานานมาก
อันนี้แบบรอมานานแล้วใช่ไหม
รอมานานมากครับ คุณจะต้องได้กินของดีๆผมเป็นห่วงสุขภาพไง
วิตามินเอเยอะครับวิตามิน อ๋อ
วิตามิน เอ เยอะมีวิตามิน เอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยคำมันเนี้ย เขย่าให้เรียบร้อยโอ้โหกลิ่น ครับกลิ่นดีมาก
ได้หนังมาก
ค่อยๆพอ
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งขึ้นไป นี่นี่ครับปริมาณ แค่นี้ครับไม่เยอะไม่เยอะนิดนึงนิดนึง นี่ วิตามินซีเน้นๆครับโอเคครับคุณวรวัฒน์เริ่มก่อนเลย อืม แหละ
เปิดหน้าต่างรอ
อันนี้ได้ได้จะมานะเอา เอาเลย
กูนี่จะคนละครึ่ง
มามาคนอึกเลยคนคนนั้นเลย
คนละครึ่ง
เหมือนปลากระป๋องเลย
จอกเลย
คนยอกเลย
คนคนละครึ่งนะครับ
ไม่ไม่
หืม
จอกแกเลย
หมดเลยหมดเลย
อ๋อคุณเกลคุณเกลกัน
คนละแก้ว
ห้องน้ำได้เลย
ไปไหน ไปไหน ไปไหนนั่งนั่งไปไหนนั่งนั่งนั่ง เป็นไงบ้างความรู้สึก เจ็บไหม ชัดเจนไหม
เหมือนกินปลากระป๋อง
เดี๋ยวยังมีน้องเป็นบุญมากเลยได้กินเชฟเป็นให้นี่
อันนี้ได้ไหมให้ไปกินนอกหน้าต่างได้ไหมเดี๋ยวมัน
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่เกมมันต้องคือเกมนี่มันต้องเท่าเทียมนี่นะครับ
โอ้หล่อ
เอาจัดไป
เดี๋ยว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 
เมื่อสวนเลย
เอาเลย
ว้าว
วับเข้าให้ อือหือโอ้โห นิ่งขนาดนี้โอ้เป็นไงนิ่งมากเป็นไงอร่อยอร่อยไหม
เครื่องหน้าเช็คเจอ
แต่ว่าไอ้เกมนี้มันคือมันจบแล้วไง โอเคครับก็จบลงไปนะกับ อี พี นี้นะครับก็
เก็บใบคำเนาะ
ใช่ก็กลายเป็นว่า เชฟก็
เนี่ยบอกแล้วใส่แว่นมันมีความรู้ มันมันเก่งไง
เออโอเคตามนั้นนะครับเอาเป็นว่า อี พี นี้ก็
เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้ว
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าเดี๋ยวทำอะไรอีก
เรามาเจอใช่ครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
ครับ
บ๊ายบายครับผม
ครับไป go let's go
ยู